แต่ก่อนในแหงนมองดูใบยางนะครับ มันเป็นโรคมันจะ ผัดใบแล้วมันจะ หงิกพันนะฮะผมจะเจอปัญหาสารพัดโรค ของยางพารา ไม่ว่าจะเป็นตายนึ่งครับน้ำยางไม่ออกใบร่วงเร็วร่วงบ่อยหน้าดำผัดใบนี่ก็ร่วงซ้ำ ปีที่2นะครับที่ผมใช้ คู่ขวัญวันเดอร์แลนด์ โรคที่เคยเจอไม่ว่าจะเป็นราสีชมพูเส้นดำเปลือกเน่าครับเริ่มหายหน้ายางสวยหน้ายางนิ่มกรีดง่ายกรีดได้เร็วขึ้น ปัญหายางตายนึ่งหายน้ำยางไหลสะดวกน้ำหนักเพิ่ม ได้เงินเพิ่ม มีรายได้เพิ่มก็มีความสุข สุดยอดครับ ขอบคุณบริษัทออร์แกไนไลฟ์มากครับผม ที่ทำให้ ผมมีแต่รอยยิ้ม ขอบคุณครับ
เคยคิดอยู่ตลอดเวลาว่าอนาคตของพวกเรา ต่อไปสิเป็นจั่งใด ปลูกมันสำปะหลังมาเกือบตลอดชีวิตแต่ว่ามีแต่หนี้สิน ปลูกครั้งละเกือบ100ไร่ แต่ว่าได้ผลบ่กี่สิบตัน ตอนนั้นชีวิต เบิดความหมาย เฮ็ดหยังก็บ่มีดีจักอย่าง
สวรรค์มีตา นำพาความฝันที่เป็นจริงมาสู่พวกเรา บริษัท organellelifecm มาช่วยให้เราปลูกมันสำปะหลัง ได้ผลผลิตดีถึง 30 ตันต่อไร่ ด้วยนวัตกรรมในกระบวนการทางชีวเคมีส่งมันลงหัว ฝันเป็นจริง ผลผลิตดี รายได้ดี ครอบครัวมีความสุข
ขอบคุณนวัตกรรมใหม่
ขอบคุณออร์แกเนลไลฟ์
ขอบคุณอีหลี ขอบคุณหลายๆเด้อ
ขอบคุณหลายๆเด้อ
ขอบคุณที่มาช่วยเปลี่ยนรอยน้ำตาของพวกเราให้มาเป็นรอยยิ้ม ขอบคุณหลายๆเด้อ
แอ็กซอน มหัศจรรย์ส่งมันลงหัว 30 ตัน มันเงินล้าน
ท่านผู้ชมครับช่วงรู้ลึกรู้จริงกับวันเดอร์แลนด์วันนี้ผมอยู่ที่สวนยางบ้านโนนสวรรค์อำเภอน้ำขุ่นจังหวัดอุบลราชธานีอยู่ติดกับเขาพระวิหารที่ว่าไกลมากๆแล้วผมมีโอกาสได้ต้อนรับแขกรับเชิญ ยิ่งเดินทางมาไกลกว่านั้นอีกนะครับจากอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาคุณอดินันท์นาทองสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณอดินันท์ครับ ช่วงตะลุยสวนผมพาท่านผู้ชมไปเยี่ยมชมสวนยางพาราที่อายุยังไม่ถึงเกณฑ์กรีด
ครับ
ด้วยแรงจูงใจเรื่องราคาทำให้ชาวสวนทำให้เกษตรกรเริ่มต้นกรีดยางพาราทั้งที่อายุยังไม่ถึงวันเดอร์แลนด์มีวิธีช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรยังไงบ้างครับพี่
ก็จริงๆแล้วกระบวนการการกรีดยางได้เนี่ยมันจะต้องได้รอบวงของมัน
ครับ
รอบวงของยางได้จริงๆก็คือ50เซน
50 เซนครับพี่
ครับแต่โดยปกติแล้วเนี่ยมันก็คือได้7ปี
7 ปีถึงเปิดกรีดได้
แต่เดี๋ยวนี้บางคน แต่บางคนมันยังไม่ถึงไง
อ๋อ
ด้วยราคายางที่ผมยอมรับว่าราคายางมันสูงทุกคนเลยไปเปิดกรีดก่อนแต่ที่ไปเปิดกรีดก่อนเนี่ยขบวนการให้น้ำยางมันเนี่ยยังไม่สมบูรณ์
ครับ ครับผม
มันเหมือนเด็กไม่พร้อมที่จะมีบุตร เพิ่งเมื่อเริ่มมีประจำเดือนมาอย่างเงี้ยแล้วคุณไปอัดเขาไปอะไรเขาก่อนอย่างเงี้ยมันก็เลยขบวนการก็คือน้ำยางให้เปอร์เซ็นต์ไม่เต็มที่
ครับ ครับ
สิ่งที่ตามมาก็คือจะเกิดเรื่องโรค
เรื่องโรค
โดยเฉพาะโรคหน้ายางที่เกิดขึ้น
ครับ
นะครับทีนี้ถ้าใครเข้าใจว่าถ้าโรคเกิดขึ้นเนี่ยเรามีขบวนการแก้ไข
ครับผม
โดยใช้ผลิตภัณฑ์วันเดอร์แลนด์
ครับ
เราไปสเปรย์เอาไปพ่นไปฉีดโดยการเพิ่มภูมิต้านทานหรือสร้างสารเติมเต็ม
อ๋อแสดงว่าวันเดอร์แลนด์มีกระบวนการที่จะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรได้อย่างนั้นครับพี่
ครับ ใช่
ครับเป็นยังไงบ้างครับพี่ครับ
นะครับ ทีนี้ถ้าเราจะมาเข้าใจในอันดับแรกเลยเนี่ยถ้าเราจะเอาตั้งแต่ยางเล็กเนี่ยเขาบอกว่า 7ปีกรีดได้เนี่ยโอ้ยรอกันไม่ไหว
ครับ ครับ ครับ
ถ้าลูก7ปีจะเข้าโรงเรียนเงินทุนไม่มีพอฉะนั้นเราจะเอา5ปีกรีดได้เนี่ยเรามีโครงการแล้ว
ครับ ครับ เรามีโครงการ
5ปี50เซนกรีดได้
5 ปี 50 เซนกรีดได้เป็นโครงการของวันเดอร์แลนด์ครับพี่
กรีดได้ครับ เป็นโครงการของวันเดอร์แลนด์เลยนะครับทีนี้โครงการจะมีหนึ่งก็คือเรื่องของการปรับโครงสร้างดิน
ครับ อ๋อเริ่มต้นจากการดูแลโครงสร้างดิน
ครับ โครงสร้างดินก่อนอันดับแรกนะครับโครงการที่2ก็คือทำออกซิเจนดิน
ครับ ออกซิเจนดิน
โดยเฉพาะรากของยางพาราต้องการออกซิเจน
ครับ
โดยปกติเนี่ยภาวะร้อนหรือแล้งขนาดนี้มันดินเนี่ยมันแล้งมากๆมันไม่มีออกซิเจนมันแน่นทึบ
ครับ
นะครับก็เลยทำให้เกิดการให้ออกซิเจนที่ดินนั่นคือข้อที่ 2ข้อที่3ก็คือให้เรื่องระบบฮอร์โม
ครับ ฮอร์โมน
นเราไม่ได้ฉีดพ่นทางใบด้วยนะฮะเราให้ทางดิน
ให้ทางดินด้วย
ให้ทางดินด้วยอีก
โอ้มีกระบวนการให้ฮอร์โมนทางดินด้วย
ขบวนการให้ฮอร์โมนทางดินด้วย
ครับ
ยังมีขบวนการให้ฮอร์โมนเสร็จขบวนการให้ธาตุอาหารหรือสารอาหาร
ให้ธาตุ อ๋อ
ที่พืชมันมีไม่พอ
ครับ
โดยการสังเคราะห์แสงขบวนการให้เรื่องของผลผลิตเป็นน้ำยางเนี่ยมันไม่พอแต่เรามีสารเติมเต็มอย่างนี้อีก
ครับ อ๋อ
เขาเรียกว่าสารเติมเต็มหรือสารพลังงานแต่ข้อสำคัญที่สุดคือข้อที่ 5ข้อสำคัญข้อที่ 5 ครับเพราะข้อที่5นี่คือการเรื่องของการให้วัคซีน
ครับ ข้อสำคัญ ยังมีข้อสำคัญที่สุด ให้วัคซีน
หรือภูมิต้านทาน
อ๋อการสร้างภูมิต้านทานด้วยวัคซีนอย่างนั้นใช่ไหมครับพี่
ครับผม ใช่คือว่าวัคซีนเลยถ้าวันนี้เนี่ยเราไม่มีภูมิต้านทาน
อ๋อ ครับ
สภาวะความเสี่ยงกับอากาศที่ปรวนแปรอย่างนี้
ครับ
เอาวัคซีนของเราเข้าไปมันจะทำให้เกิดขบวนการต้านโรค
ครับ
ถ้าพืชไม่เป็นโรคต้องให้ผลผลิตเราได้แน่แต่วันนี้ถ้ามันเป็นโรคหรือป่วยน้ำยางก็ออกมาไม่ดีครับคุณอัครวัฒน์
ครับ พี่ครับแล้วระหว่างการเปิดกรีดก่อนเกณฑ์
ครับ
หรือว่าที่ เกษตรกรเปิดกรีดมาแล้ว
ครับ
กับหลังจากที่รอให้ครบ7 ปีแล้วเนี่ย
ครับ
ความแตกต่างมันคืออะไรหรือว่าเมื่อเปิดมาแล้วเนี่ยมีวิธีป้องกัน ข้อแตกต่างตรงนี้คือยังไงบ้าง
โอ้ยอย่างนี้ผมบอกเลยคุณอัครวัฒน์ครับ
ครับ
ในขณะที่เขาเปิดกรีดแล้ว มันไม่ไปเป็นข้อที่5ที่ผมบอกเมื่อสักครู่
ครับ
ข้อที่5ก็คือการให้วัคซีนทางเปลือกเลย
ให้วัคซีน ทางเปลือก
ทางรอยกรีดเลย
ครับ
ฉะนั้นเมื่อเข้ารอยกรีดแล้วเนี่ยเราบาฟมันอย่าให้โรคเข้าหนึ่งและความแข็งแรงมันมี
ครับ อืม
ภูมิต้านทานมันมี
ครับ
สารอาหารไม่เต็มสารอาหารไม่เต็มก็คือเราก็มีสารอาหาร
ครับ
ใส่ให้เข้าไปด้วยเพราะอย่างนั้นเขาบอกว่ากรีดยางเล็กเปอร์เซ็นต์จะไม่ค่อยดี
ครับ เปิดหมายถึงเปอร์เซ็นต์น้ำยาง
เปอร์เซ็นต์น้ำยางจะไม่ดี
ครับ
เมื่อเราให้สารนี้ไปเปอร์เซ็นต์จะดีขึ้น
อ๋อ
เปอร์เซ็นต์ดีขึ้นและที่ตามมาอีกนะฮะถ้าใช้จาก3
ครับ
เดือน4 เดือนผ่านไปเนี่ย
ครับ
ใบที่เกิดเป็นราจะไม่ค่อยเป็นแล้วเป็นน้อยมากๆ
จะไม่ปรากฏเป็นน้อยมาก
เป็นน้อยมากเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันสร้างความแข็งแรงทุกอย่างเนี่ยมันวิ่งขึ้นไปสู่ใบได้เหมือนกันขณะที่เราให้เข้าทางเปลือก
อ๋อ ครับ
นะครับเราไม่ได้ให้ทางรากแต่ให้ทางนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมอยากให้เกษตรกรที่เป็นเจ้าของสวนยางเนี่ย
ครับ
สิ่งที่สำคัญที่สุดคือดิน
ดินนะครับดูแลเรื่องดินเป็นหลัก
ครับดินเป็นหลักเลยฮะธาตุอาหารต้องให้ครบนะฮะ
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริม
ครับ
ของเรามีพร้อม
อ๋อครับผม
โดยเฉพาะออกีนที่ออกมาณปัจจุบันตอนนี้ผมบอกว่าอินทรีย์ในเมืองมนุษย์เนี่ยนะฮะที่ดีที่สุดตอนนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่ามันมีทั้งธาตุอาหารอาหารหลักอาหารรอง
ครับ ครับ
อาหารเสริม
ครับ
และยังมีมาเรสที่ฉีดพ่นที่ลำต้นเอาลงทางรากได้อีก
อ๋อเป็น อ๋อ
นี่แหละครับ
เป็นโครงสร้างของวันเดอร์แลนด์ที่พร้อมที่จะดูแลพี่น้องเกษตรกรเรื่องยางพาราเรามีทางออกนะครับ วันเดอร์แลนด์คือทางออกของทุกท่านสิ่งที่เป็นความรู้คงจะเกิดประโยชน์ไม่มากก็น้อยกับพี่น้องเกษตรกรช่วงนี้ขอบคุณคุณอดินันท์นาทองมากขอบคุณครับ
ครับ
แต่ก่อนในแหงนมองดูใบยางนะครับมันเป็นโรคมันจะ ผัดใบแล้วมันจะ หงิกพันนะฮะผมจะเจอปัญหาสารพัดโรค ของยางพารา ไม่ว่าจะเป็นตายนึ่งครับน้ำยางไม่ออกใบร่วงเร็วร่วงบ่อยหน้าดำผัดใบนี่ก็ร่วงซ้ำ ปีที่2นะครับที่ผมใช้ คู่ขวัญวันเดอร์แลนด์ โรคที่เคยเจอไม่ว่าจะเป็นราสีชมพูเส้นดำเปลือกเน่าครับเริ่มหายหน้ายางสวยหน้ายางนิ่มกรีดง่ายกรีดได้เร็วขึ้น ปัญหายางตายนึ่งหายน้ำยางไหลสะดวกน้ำหนักเพิ่ม ได้เงินเพิ่ม มีรายได้เพิ่มก็มีความสุข สุดยอดครับ ขอบคุณบริษัทออร์แกไนไลท์มากครับผม ที่ทำให้ ผมมีแต่รอยยิ้ม ขอบคุณครับ
เคยคิดอยู่ตลอดเวลาว่าอนาคตของพวกเราต่อไปสิเป็นจั่งใด ปลูกมันสำปะหลังมาเกือบตลอดชีวิตแต่ว่ามีแต่หนี้สิน ปลูกครั้งละเกือบ100ไร่ แต่ว่าได้ผลบ่กี่สิบตัน ตอนนั้นชีวิตเบิดความหมาย เฮ็ดหยังก็บ่มีดีจักอย่าง
สวรรค์มีตานำพาความฝันที่เป็นจริงมาสู่พวกเรา บริษัท organellelifec มาช่วยให้เราปลูกมันสำปะหลังได้ผลผลิตดีถึง 30 ตันต่อไร่ ด้วยนวัตกรรมในกระบวนการทางชีวเคมีส่งมันลงหัว ฝันเป็นจริง ผลผลิตดี รายได้ดี ครอบครัวมีความสุข
ขอบคุณนวัตกรรมใหม่
ขอบคุณออร์แกเนลไลฟ์
ขอบคุณอีหลี ขอบคุณหลายๆเด้อ
ขอบคุณหลายๆเด้อ
ขอบคุณที่มาซอยเปลี่ยนรอยน้ำตาของพวกเฮาให้มาเป็นรอยยิ้ม ขอบคุณที่หลายเด้อ
แอ็กซอนมหัศจรรย์ส่งมันลงหัว 30 ตัน มันเงินล้าน
ท่านผู้ชมครับเปิดบ้านกับ organellelifec วันนี้มิสเตอร์วันเดอร์แลนด์พาท่านผู้ชมมาชมศูนย์พัฒนาบุคลากรและขยายธุรกิจที่อำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬตอนนี้กำลังมีการประชุมเพื่อนสมาชิกเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมบรรยากาศข้างในครับ
ที่ศูนย์พัฒนาบุคลากรและขยายธุรกิจอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬในวันนี้ได้เชิญคุณอดินันท์นาทองผู้นำจากทางภาคใต้ และคุณอนันต์จันมณีผู้นำจากทางภาคอีสานเหนือมาคุยแลกเปลี่ยนทัศนะกันทั้งในเรื่องของสินค้าและปัญหาโรคพืชเพื่อพัฒนาและก็ส่งเสริมการดูแลสมาชิกชาว organellelifec ในพื้นที่ให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ซึ่งในวันนี้ก็มีสมาชิกระดับหัวหน้าทีมหลายท่านนะคะให้ความสนใจผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันเข้ามาปรึกษาหารือแลกเปลี่ยนประสบการณ์การดูแลลูกทีมและการดูแลเกษตรกรในพื้นที่กันทั้งวันเลยล่ะค่ะ
ศูนย์ออร์แกไนไลฟ์แห่งนี้นะครับเป็นศูนย์ขยายธุรกิจ แห่งแรกของจังหวัดบึงกาฬ เราสามารถให้บริการทั้งจังหวัด ไม่ว่าจะเป็นอำเภอเซกา อำเภอ บุงค้าอำเภอพรเจริญอำเภอศรีวิไลอำเภอบึงกาฬและอำเภออื่นใกล้เคียง รวมทั้งจังหวัดใกล้ๆ เช่น นครพนม และอุดรธานีและสกลนคร แห่งนี้สถานแหล่งตัวนี้เนี่ย ท่าน สามารถหาความรู้ได้โดยที่ดูที่เว็บไซต์ของ organellelifecm แล้วท่านจะได้รับความรู้มากมายในส่วนนั้น อีกอย่างหนึ่ง ในขณะที่เราเปิดศูนย์ตัวนี้เราสามารถแนะนำให้คนอื่นได้มีความรู้เสร็จแล้วสามารถมีธุรกิจของตัวเองได้ และเพิ่มรายได้ของท่าน โดยไม่จำกัด
ท่านผู้ชมครับ รายการของเราก็ได้เดินทางมาถึงช่วงสุดท้าย อย่าลืมติดตามชมรายการเปิดโลกนวัตกรรมการเกษตรกับ organellelifecm ในครั้งต่อไป วันนี้ลาแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ